สวัสดีครับ FC แล้วก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาทำงานเกี่ยวกับมือถือที่มีปัญหาเรื่อง มีสัญญาณโทรออกไม่ได้ เปิดเน็ตไม่ได้นะครับ หลายๆท่านก็ปัญหาเกิดที่ซิม แต่หลายๆท่านก็อยู่ที่การตั้งค่า บางทีก็ไปทำตาม YouTube อื่นมาก็ไม่ได้นะครับ มาดูตัวนี้นะครับ เปิดเน็ตไม่ขึ้นเห็นไหม มันก็เจอปัญหาแล้วเรามาทดลองโทรดูสัญญาณที่มานะครับ คือปัญหาพวกนี้มันจะอยู่ที่ตัวเครื่องแล้วก็ตัวภาครับสัญญาณของมือถือนะครับ ภายในเครื่องโทรเห็นไหมครับ มันบอกว่าไม่ได้ลงทะเบียนซิม ระบบสัญญาณจะไม่ได้มีช่องเดียวนะครับ อยู่ในมือถือของเรา มือถือหลายๆรุ่นนะครับ ตัวรับสัญญาณนี่จะแยกกับตัวเครื่อง ผมจะถอดแบตเตอรี่ออกก่อน ตัวภาครับสัญญาณข้างล่างนี่จะแยกกับตัวเครื่องแล้วก็ถอดออก ถ้าเป็นแพแล้วก็ถอดจากแพถ้าเป็นพวกตูดชาร์จแยกก็เราก็ดูว่าระบบไฟมาไหม ปัญหาของเครื่องนี้เวลาเราเสียบตัวแพชาร์จติดไว้ มันจะมีสัญญาณแต่โทรออกไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถเปิดเน็ตได้ คือระบบไฟระบบ PA มันช็อตนะครับ คราวนี้ผมถอดออก ถอดแพข้างล่างออกแล้วมาเปิดดูว่าจะเป็นยังไง คือแต่สายสัญญาณเรายังต่อไว้อยู่นะครับ แต่ไม่ให้ระบบไฟไปเลี้ยงตรงที่แผงตูดชาร์จตัวนี้ เพราะว่าพอไฟไปเลี้ยงแล้ว IC ตัวที่มันช็อตมันก็มีปัญหา ถ้าไม่ดูวันนี้ก็งานของ Samsung นะครับ มาดูกันว่าเป็นไง เห็นไหมครับ 4G ขึ้นมาแล้วสัญญาณเน็ตมาเลย โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วคราวนี้ เรามาดูกันนะครับสำหรับของ Samsung นี้เห็นไหมผมจะเช็คยอดให้ดู คราวนี้ก็ตัวนี้ก็จะขึ้นมาตามปกติเห็นไหมครับ ผมถอดแผงตัวนี้ออกแผงเดียว ที่อยู่ข้างล่างเนี่ย เสร็จแล้วเราเอาอันใหม่มาครับเนี่ย อันใหม่นี้ผมจะให้ดูนะครับ ตัวที่มีปัญหาก็คือตัวด้านมุมนี้นะครับ เวลาไม่มีไฟมาเลี้ยงสัญญาณมาปกติใช้งานได้ แต่เวลาเสียบแพเข้าไปปุ๊บไฟมาเลี้ยงแล้วช็อตใช้งานไม่ได้ นี่ก็คืออันใหม่นะครับที่เอามาให้ดู คราวนี้เราก็มาใส่อันใหม่เข้าไปดูว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ วิธีการใส่ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ บางรุ่นแต่บางรุ่นก็ง่ายๆ โอเคนะครับ คราวนี้มาใส่แบตเตอรี่แล้วเปิดเครื่องดู ตอนนี้ผมใส่ซิมไว้ตลอดนะครับว่าทดสอบว่ามันมีปัญหานะครับเครื่องนี้ เราก็เปิดเครื่องขึ้นมา รอสักพักครับให้เครื่องเปิดขึ้นมาก่อนแล้วค่อยมาดูกันนะครับ สำหรับเครื่องนี้อาการนี้ครับงานช่างนะครับไม่ได้ว่า ไปมีปัญหาที่ซิมหรือมีปัญหาที่การตั้งค่าเครื่อง ก็ อาการพวกนี้เกิดจากการใช้งานนะครับ มาดูกัน AIS ขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็นี่ครับสัญญาณก็จะมาเปิดเน็ตได้ ตามปกติ เดี๋ยวผมจะใส่สายอากาศก่อนนะครับ ให้สัญญาณมาเต็มที่ เพราะว่าสายตัวนี้มันจะไปเชื่อมต่อตรงนี้ครับระบบไฟทาง แพก็จะไปเลี้ยง ตัว PA ถ้าภาครับสัญญาณตัวนี้ช็อตก็จะมีปัญหานะครับเปิดไปขึ้นโอเคนี่ใช้ได้แล้วงานซัมซุง แพตูดชาร์จหรือว่าแพสัญญาณพวกนี้นะครับเขาจะใช้ตัวเคลือบไว้ไม่ให้โดนน้ำเพราะว่ามันจะเจอปัญหาถ้าโดนน้ำแล้ว มีปัญหาอย่างเครื่องที่เห็นนะครับก็อันนี้ก็คือจบไปนะครับใช้งานได้ตามปกติ อยู่ที่ปลายสัญญาณนะครับช็อตกันแล้วก็โทรออกไม่ได้ สัญญาณเน็ตเปิดไม่ได้แต่สัญญาณมือถือมีนะครับคลิปนี้มาฝากกันแค่นี้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ